โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ขอโทษนะครับที่ให้รอนานไปหน่อยเนาะโอ้โหรอนานจริงๆนะครับ รอนานกว่ากำหนดเดิม ตามกติกาเยอะเลยนะครับ วันนี้ ขออภัยจริงๆนะครับ ขออภัยจริงๆด้วยนะครับ คือคือไม่มีข้อแก้ตัวนะครับ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ มีแต่คำขออภัยอย่างเดียว มีแต่คำขอโทษอย่างเดียว ขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยผมก็ ขายของหน้าบ้านด้วย ขายลูกชิ้นขายอะไรหน้าบ้านด้วยครับ ก็เลย ตื่นแต่เช้าไปขาย แล้วก็เย็นก็เข้าบ้านเก็บของเข้าบ้าน คือเวลาในการทำนู่นทำนี่มันมีน้อยมากนะครับ คือกราบขออภัยจริงๆนะครับ ที่ส่งคำทำนายให้ช้าเนาะ พ่อ พ่อ โอเคครับ มาเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยเนาะเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็รอนานแล้วด้วยเนาะขออภัยจริงๆนะครับย้ำอีกทีว่าขออภัยจริงๆนะครับ <coughs> มา เรานะเราเราเนี่ยเราเคยดูดวงกันมาก่อนแล้วเนาะเออ คือน่าจะดูกันหลายรอบแล้วด้วยเนาะเออเพราะฉะนั้นนะผมจึงไม่ต้องอธิบายกฎกติกาอะไรซ้ำนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการยืดเยื้อมันจะเป็นการทำให้น่ารำคาญเนาะเพราะเราดูดวงกันมาหลายหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ กติกาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยพูดไป ช่วงต้นคลิป ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอายุของไพ่ ต่อการทำนายหนึ่งครั้งอายุของไพ่ต่อการทำนายหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเรื่อง คือ สามถึงสี่ เดือนต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้ง นะครับเนาะ สามถึงสี่ เดือนต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้งจำได้เนาะโอเคครับแล้วก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมอดูหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับลมปากของใคร หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับไพ่แต่อยู่ที่ตัวเราเองการเปิดไพ่ทำนายนี้เป็นแค่การการบ่งบอกถึงสิ่งที่น่าจะเป็นหรืออาจจะเป็นใช้คำว่าน่าจะเป็นหรืออาจจะเป็นในอนาคตเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร ไพ่ทำนายออกมาจะแม่นหรือไม่แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งใดๆนอกจากตัวเราเองเนาะโอเคครับ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะฟังสนุกสนุกฟังขำๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับสำหรับถ้าไพ่ที่มันดีก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้เรานะเออก็ถ้าถ้าไพ่มันออกมาดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราแต่ถ้าไพ่มันไม่ดีเนี่ยเราไม่ต้องใส่ใจมันนะครับเนาะ <coughs> เกริ่นยาวอีกเหมือนเดิมนะครับเกริ่นยาวอีกเหมือนเดิมก็คือการอุ่นเครื่องนะครับเออเนาะมาเข้าสู่คำทำนายเลยเนาะเพราะรอนานละ คำถามข้อแรกนะครับคำถามข้อแรกเนี่ย เอ่อ <coughs> คุณถามว่าคนที่คบอยู่ในปัจจุบันเนี้ย คนที่คบอยู่ในปัจจุบันเนี้ยเขาคบซ้อนหรือเปล่าคือคืออาจจะไม่คบซ้อนอาจจะอาจจะอยากรู้ว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าณตอนเนี้ยเรากำลังจะเริ่มสร้างครอบครัว ผมไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยสถานภาพของคุณเป็นอย่างไรผมจำไม่ได้นะคือคือที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าดูจาก สิ่งที่คุณเขียนมาบอกผมเนี่ย ผมว่า คือน่าจะมีพัฒนาการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วนะเอออาจจะมีมีการ เอ่อสร้างครอบครัวกันหรือว่ามีการเริ่มเริ่มเริ่มที่จะแบบวางแผนชีวิตกันแล้วนะครับเออเนาะหรือว่าอาจจะมีไอ้ตัวน้อยด้วยหรือเปล่ามีตัวน้อยด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้อันนี้อันนี้ผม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 แค่ พูดพูดเฉยๆนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับถ้าสมมุติมันเป็นแบบนั้น ถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวเริ่มสร้างครอบครัวแล้วและตามที่คุณพูด จากข้อสองที่คุณบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้จึงต้องเริ่มสร้างครอบครัวกันแล้วจึงต้องเริ่มแบบเอ่อทำอะไรให้มันจริงจังกันแล้วนะเออ มันก็เลยเกิดอีกมุมหนึ่งคือเข้าใจไหมคือว่าเหมือนกับตอนนี้เรากำลังเริ่มสร้างครอบครัวนะคือมันต้องเป็นจริงเป็นจังกันแล้วมันต้องมันต้องเป็นเป็นคู่ผัวตัวเมียที่ชัดเจนนะที่ชัดใช้คำว่าชัดเจนแล้วนะเออ แต่ มันมีคำถามข้อหนึ่งขึ้นมาว่า เขายังคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขายังคุยกับคนเก่าอยู่ไหมหรือว่าเขาคบซ้อนหรือเปล่าหรือว่าเขามีอะไรที่ไม่ได้บอกเราหรือเปล่าซึ่งถ้าเขามีเรื่องประเภทนี้ไม่มีใครบอกหรอกเนาะเออคือคือถ้าคนมันจะมีนะถ้าคนมันจะมี ถ้าคนมันจะมีแฟนใหม่ มีกิ๊กมีรักซ้อนหรือคุยกับคนอื่นเนี่ย โดยที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีทางหรอกเนาะที่จะบอกแฟนว่าผมมีคนนั้นนะผมมีคนนี้นะจนกว่าจะถูกจับได้จริงๆเนาะใช่ไหมเออมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อเราถามคำถามนี้มาว่า เขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเขาพอจะไว้ใจได้ไหมเราพอจะไว้ใจเขาได้ไหม เพราะตอนนี้เรากำลังตอนนี้เรากำลังจะเริ่มสร้าง เริ่มสร้างครอบครัวเริ่มสร้างครอบครัวนะครับเออเนาะเออเรากำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวเราจึงไม่อยากเจ็บช้ำเราจึงไม่อยากเครียดเครียดหรือว่ากังวลกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องใช่ไหมเออเนาะ คือจะว่ามันไม่เป็นเรื่องก็ไม่ได้นะมันก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะเรื่องการมีคนอื่นท่ามกลางท่ามกลางสถานการณ์ที่เรากำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวกันเนี่ย เออแล้วคุณก็ยังไม่คุณก็ยังแบบ มีอันนู้นอันนี้แอบซ่อนไว้เนี่ยมันมันก็เรื่องเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเอาจริงๆมันก็คือเรื่องใหญ่นะเออเนาะ เราก็เลยกังวลว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม ผมเปิดไพ่ออกมานะคือผมไม่รู้นะว่าเขาจะพูดกับคุณยังไง ผมไม่รู้นะว่าเขาจะพูดกับคุณยังไงหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะแก้ตัวกับคุณอย่างไรหรือว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณต่างๆนานามากมายอย่างไรผมก็ไม่รู้ แต่เอาเฉพาะช่วง สามสี่ เดือนนี้ ผมไม่ได้การันตีนะบอกบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อนตามอายุของไพ่ถ้าเราเคยดูดวงกันมานานแล้วเนี่ยคุณคุณจะต้องจำได้ว่าไพ่มันมีอายุแค่ สามสี่ เดือนไม่ได้หมายความว่าถ้าไพ่ดีเขาจะดีซื่อสัตย์ตลอดกาลตลอดชีวิตไปจนวันไปจนวันตาย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนับจากนี้ มันเป็นไปได้เหรอเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออ ไพ่มันมีอายุแค่ สามสี่ เดือน เพราะฉะนั้นภายในช่วง สามสี่ เดือนนี้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรไม่ว่าเขาจะบอกอะไรไม่ว่าเขาจะแก้ตัวอะไร ซึ่งไม่ว่าคุณจะไว้ใจเขาหรือไม่ คำถามข้อที่หนึ่ง มันได้ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ดีนะครับเป็นไพ่ดีโอ้ค่อยชั่วเนาะลุ้นเนาะ <laughs> ลุ้นแทนเลยใช่ป่ะเออไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงผมไม่ได้หยิบผมไม่ได้หยิบไพ่สดๆนะตอนนี้ผมหยิบมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะอัดคลิปนะครับแล้วก็ค่อยมาค่อยมาเรียบเรียงแล้วเข้ามาอัดคลิปให้ทีหลังนะครับเออ ได้ไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่ชีวิตใหม่ โอ้โหไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับเป็นไพ่ชีวิตใหม่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในในสำรับท้องฟ้าสาดแสงสอดสาดแสงอาทิตย์สาดส่องท้องฟ้าโอ้โหกว้างใหญ่ มันมีเมฆมีท้องฟ้าสีฟ้ามันเหมือนกับเหมือนกับความหวังเหมือนกับความสดชื่นเหมือนกับอิสรภาพมันกว้างใหญ่มีมันมีความหวังอะนะมีแสงอาทิตย์สาดส่องจากฟากฟ้ามันเหมือนมันเหมือนกับความหวังไพ่ใบนี้จึงหมายถึงปัญหาที่มีอยู่มันหมดไป สิ่งที่กังวล ไม่ต้องกลัวบางทีเนี่ยมัน ปัญหาที่มีอยู่มันหมดไปสิ่งที่กังวลไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรร้ายร้ายแรงหรือมันไม่มีอะไรที่เราคิดไปเองเราเครียดไปเองเรากังวลไปเองมันไม่มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรือว่ามันไม่มันไม่ได้มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกกังวลรู้สึก เครียดอยู่อ่าเพราะฉะนั้นคำถามเนี้ยจึงตอบได้ชัดเจนว่า เขาเนี่ย น่าจะพูดความจริง น่าจะพูดความจริงใช้คำว่าน่าจะนะ ทำไมต้องใช้คำว่าน่าจะเพราะเราไม่รู้นี่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรมันทำนายแค่ สามสี่ เดือนมันทำนายตลอดไปไม่ได้ไม่มีหมอดูคนไหนที่จะรู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเปลี่ยนแฟนแฟนจะเลิกกับเราแฟนเราจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงแล้วไม่มีใครรู้นะไม่มีหมอดูคนไหนฟันธงได้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาพูดกับเรา เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามรักซ้อนหรือคนที่เคยคุยอยู่คนเก่าๆที่เขาเคยคุยอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเครียด เพราะว่าผมคาดว่าดูจากไพ่เขาน่าจะพูดความจริง คือเขาอาจจะ เอ่อแค่คุยจริงๆ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะจะสร้างครอบครัวจะเริ่มต้นชีวิตกับคุณแบบจริงจังแล้วก็มีครอบครัวแบบจริงจังโดยที่ไม่แบบ คืออดีตที่ผ่านมาก็คือผ่านไปเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่ เพราะไพ่มันได้แบบนี้ ผมก็เลยอยากให้อยากให้คุณสบายใจว่าเขาน่าจะใช้คำว่าน่าจะพูดความจริง หรือต่อหรืออ่ะสมมตินะสมมตินะหรือต่อให้เขามีอะไรลับลมคมในจริงๆเนี่ย เขาก็ยังไม่ถึงขนาดว่า คือเปอร์เซ็นต์ในในการที่เขาห่วงใยคุณนะมันมีมากกว่าห่วงใยการสร้างครอบครัวนะมันมันมีมากกว่าที่จะไปสนใจสิ่งเหล่านั้น เออมันเหมือนกับ ต่อให้คนเนี่ยมันจะเลวแค่ไหนเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างต่อให้คนมันจะเลวแค่ไหนเนี่ย บางทีมันมีบางโมเมนต์บางจังหวะที่รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้สำคัญ เออมันก็เลยต้องโฟกัสสิ่งนี้ และสิ่งที่เคยทำเป็นนิสัยเรื่องเลวๆที่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันก็ลืมไปเลย ถามว่ามันหายไปจากตัวไหมมันไม่หายหรอกมันไม่สันดาน แต่ณตอนเนี้ยมันต้องลืมเพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าน่ะมันสำคัญกว่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะเลยการันการันตีไม่ได้ว่า วันเนี้ยพูดความจริงวันเนี้ยสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความจริง แต่ก็การันตีไม่ได้อยู่ดีว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยที่มันเป็นกมลสันดานเนี่ย มันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ไม่ได้การันตีแต่ณตอนนี้โอเคณตอนนี้โอเคณตอนนี้โปร่งใสอยู่แต่อนาคตการันตีไม่ได้ ชัดเจนเนาะโอเคนะคำถามข้อหนึ่งเนาะโอเค ข้อสอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก สร้างครอบครัว คำถามเนี้ยผมคุ้นมากนะคำถามเนี้ยข้อสองนะผมคุ้นคุ้นแบบคุ้นเหมือนกับเหมือนกับคุณเคยถามแล้วเนาะเออเหมือนกับคุณเคยถามแล้วแต่ผมจำไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อายุของไพ่มันแค่ สามสี่ เดือน แต่ถ้าจะมองในในในแบบอนาคตที่ยาวไปกว่านี้ไพ่มันบอกแบบนั้นไม่ได้ยกเว้นแต่จะถามไพ่แบบชี้ชัดเลยว่า แล้วโดยโดยภาพรวมคร่าวๆถามแบบนี้นะคือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตก็น่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราลองถามแบบคร่าวๆ คือเราต้องเฉลียงหน่อยเราต้องแบบ เออเราต้องแบบ บิดเบือนคือคือมันเหมือนแบบหาทางแบบโกงไพ่หน่อยเออโกงโกงกับโกงโกงเทพอะเทพทั้งหลายที่เขาสถิตอยู่ในไพ่สำสำรับเนี้ยเราต้องโกงเขาหน่อยบอกว่าเออขออนุญาตนะครับถามถามสิ่งที่เกินกว่า สามสี่ เดือนหน่อยได้ไหมว่า ภาพรวมเนี่ยโดยคร่าวๆ ถ้าสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร จะอยู่ด้วยกันนานไหม ผมบอกเลย ผมบอกเลยผมเห็นไพ่นะ ผมไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันจะดีหรือร้าย ผมบอกนะคือคุณไม่ต้องตกใจ นี่คืออนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ สิ่งที่ไพ่บอกคือเมดูซ่านะครับเมดูซ่าคือคำสาป คือคำสาป ไม่ต้องตกใจนะถ้าเราเคยดูดวงกันมาหลายครั้งแล้วเนี่ยผมว่าคุณน่าจะเคยได้ได้ไพ่ใบนี้แล้ว แต่ถ้าไม่เคยได้เนี่ยผมจะย้ำอีกทีนึงผมจะขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงการถูกสาป แต่ไม่ได้หมายถึงการถูกสาปจริงๆไม่ต้องตกใจไม่ได้หมายความว่าถูกสาปจริงๆถูกสาปแช่งถูกถูกพันธนาการถูกอะไรแบบจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น หรือว่าถูกคำสาปอะไรแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นคือคือพูดให้เห็นภาพเฉยๆเพราะว่าเมดูซ่าเนี่ยคือเขาคือปีศาจที่มีหัวเป็นงู ตัวเป็นคนหัวเป็นงู เวลาจ้องตาใครคนนั้นจะเป็นหิน ถูกพันธนาการถูกสาปถูกเมดูซ่าสาปให้เป็นหินตลอดกาล หรือจนกว่าเมดูซ่าจะตายคำสาปมันจะถูกถูกถูกถอน แต่เราต้องเป็นหินอยู่ตรงนั้นนะไปตลอดกาล แข็งอยู่ตรงนั้นนะเหมือนถูกพันธนาการเอาไว้ตรงนั้นตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยผม ไพ่ใบเดียวไม่อาจจะรู้ได้ว่า สิ่ง ไพ่ใบเดียว มันก็ไม่อาจจะฟันธงหรือว่ารู้ได้ชัดเจนว่าชีวิตคู่ของเราสองคนเนี่ยจะถูกพันธนาการไว้ด้วยอะไรใช่ไหมเออใช่เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตคู่ของเราสองคนเนี่ยจะถูกพันธนาการไว้ด้วยอะไร เออ พันธนาการไว้ด้วยความสุขหรือเปล่า พันธนาการเอาไว้ด้วยความทุกข์ทรมานหรือเปล่า พันธนาการเอาไว้ด้วยความเจ็บปวดหรือเปล่า พันธนาการเอาไว้ด้วยความเฉยชาหรือเปล่า หรือพันธนาการเอาไว้ด้วยแบบความความแบบปลื้มปิติแห่งชีวิตคู่ มีลูกมีหลานมีครอบครัวเงี้ย มันจะเป็นถูกพันธนาการในเรื่องนั้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้อนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่นี้บอกใบนี้บอกได้คือ มันมีบางอย่างที่เราต้องถูกพันธนาการเอาไว้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านลบ ขอ ขอ อ่าขออวยพรให้เป็นเรื่องดี ไม่รู้นะว่านะอนาคตจะเป็นอย่างไร หรือว่าถ้าเรากำลังทุกข์ใจกับเรื่องบางอย่างเนี่ย แล้วเราถูกพันธนาการเอาไว้ในอนาคตต่อไปเนี่ย โดยเรื่องเนี้ย โอ้โห มันก็จะทรมานเลยนะ คือมันจะทรมานเลย คือ คือ คือมันก็ว่า เจอแล้วเจออีก เจอแล้วเจออีก เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ก็คละเคล้ากันไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าบางที อ่ะ มองในมุมนี้ก็ได้ว่า ดีบ้าง ร้ายบ้าง ดีบ้าง ร้ายบ้าง ไม่มีดีตลอด เป็นอย่างนี้ตลอด และก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอด คือมันคละเคล้าไป แต่มันถูก fix ไว้แล้วนะครับ fix ก็คือกำหนดปึ๊กไว้แล้วว่า จะต้องเป็นแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลุ้นว่าปัจจุบันเนี้ย เขาซื่อสัตย์และจริงใจกับเราแค่ไหน และนับจากนี้ต่อไปเนี่ย เขาเป็นยังไงกับเรา พอมีลูกเต้ามีครอบครัวสร้างครอบครัวกันแล้วเนี่ย เขาจะเป็นยังไง ถ้ามันไปในถ้ามันเดินไปในทิศทางที่ดี เมดูซ่าก็การันตีว่าเออเฮ้ย ทิศทางที่ดี คือคือชีวิตคู่เนี่ยมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว ไม่มีคู่ไหนหรอกที่ไม่ทะเลาะกัน ไม่ว่าจะรักรักกันแค่ไหนอยู่กันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอยู่กันจนจนแก่เฒ่า ไม่มีคู่ไหนที่ไม่ทะเลาะไม่ขัดแย้งกันไม่งอนกันไม่อะไรกัน มันต้องเจอทุกรสชาติของชีวิตอยู่แล้ว ยิ่งอยู่นานๆยิ่งต้องเจอหลายๆรสชาติ แต่ว่า รสชาตินั้นน่ะถ้าถูก รสชาติเหล่านั้นน่ะจะถูกการันตีโดยเมดูซ่าแบบไหน คือถ้ารสชาติที่แบบคละเคล้าไปในเรื่องที่แบบมีเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่เสีย เออเมดูซ่าก็การันตีว่าชีวิตคุณก็จะไปในแนวนั้น แต่ถ้ามันมีเรื่องที่เรื่องที่เสียมากกว่าเรื่องที่ดี ก็ชัดเจนเลยว่าเมดูซ่าก็การันตีว่าคุณถูกสาปเอาไว้ว่าจะต้องเจอแบบนี้ต่อไป พันธนาการหนีไม่ออก ดิ้นดิ้นไม่หลุดหนีไม่ได้ มันเป็น ไม่รู้ว่าเคยพูดหรือยังว่าไพ่ใบนี้อีกนัยยะหนึ่งคือไพ่เวรไพ่กรรมทำอะไรมาก็ต้องได้อย่างนั้น เราไม่รู้ว่าที่ชาติก่อนหรือชาตินี้เราทำอะไรมา มันก็ต้องได้สิ่งนั้นเหล่านั้นกลับไป ขอให้เป็นเรื่องที่ดี ขอให้เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าไพ่พันธนาการขึ้นมาชัดเจนแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าพันธนาการเรื่องอะไร แต่มันต้องมีสักเรื่องหนึ่ง <coughs> และอย่าลืมว่าไพ่ใบนี้ เราดูเราดูแค่คร่าวๆ เราไม่ได้ฟันธงชัดเจนว่าไพ่ใบนี้มันชี้ชะตาของเราทั้งชีวิต หมายถึงเรื่องชีวิตคู่ที่มีอยู่กับเขา มันไม่ได้ชี้ขนาดนั้น มันแค่ถามคร่าวๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเนาะ ข้อสามนะครับ ขอไพ่เตือนสติไพ่แนะนำไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมผมยังมีผมยังมียังมีภาพรวมที่จะให้ดูให้อีกนะแป๊บนะแป๊บอพอลโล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 ไพ่นี้แต่ว่าแต่ว่าแม่นก็แม่นนะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แบบ ผมก็ไม่ได้แบบอวยไพ่นะ เพราะหลายๆครั้งผมก็ทายไม่แม่นเหมือนกันแต่ว่า มันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเข้าอยู่ ขอไพ่เตือนสตินะครับขอไพ่เตือนสตินับจากนี้ชีวิตคู่นับจากนี้ขอไพ่เตือนเตือนสติ หรือว่าไพ่ที่ทำให้เราตื่นหรือไพ่ที่ทำให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่เลยนะครับ ทำไมอนุชาหน้าอ้วนจัง ไพ่เฮอร์คิวลิสนะครับเฮอร์คิวลิสก็คือ ดูดิเฮอร์คิวลิสเนี่ยเขาง้างกระบองเนี่ยนี่คือนี่คือปีศาจนะครับปีศาจ เฮอร์คิวลิสเนี่ยเขาง้างกระบองจะตีปีศาจตัวเนี้ยคือเขากำลัง โรมรันพันตูกันอยู่เนี่ยเขากำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ย เฮอร์คิวลิสเนี่ยคือไพ่ของความเหนื่อยยากของการต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าเลือดตาแทบกระเด็นเจ็บตัวเจ็บใจเจ็บร่างกายคือต้องต่อสู้ฟันฝ่าอึด อึดถึกและทนต้องทนทั้งทนทั้งด้านจิตใจและร่างร่างกาย ถามว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ร้ายไหมที่บ่งบอกถึงความที่ต้องอดทนเหล่านั้น มันไม่ใช่ไพ่ร้าย แต่ มันหมายถึงไพ่ที่เหนื่อยเท่านั้นไม่ได้ไม่ใช่ไพ่ร้ายไม่ใช่ไม่ใช่มาบอกว่าคุณจะต้องเจอเรื่องแย่ๆแล้วคุณแพ้เจ็บปวดทรมาน มันไม่ได้บอกแบบนั้นแต่ไพ่บอกว่าคุณต้องเหนื่อยแน่ต้องเจอเรื่องเหนื่อยๆเจอเรื่อง ลำบากเจอการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นต่อสู้ทางกายหรือทางใจเจอแน่ๆแต่ คุณก็ต้องเอาชนะให้ได้เพราะเฮอร์คิวลิสเนี่ยเขาเป็นฝ่ายธรรมะสุดท้ายแล้วเขาสู้กับปีศาจเนี่ยเขาก็ต้องชนะ เพราะว่าเพราะเขาไม่ใช่คนชั่วเขาเป็นเฮอร์คิวลิสจอมพลังนั่นแหละสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องชนะฟันฝ่าจนได้แต่ก่อนจะฟันฝ่าได้เขาต้องเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรน พูดง่ายๆก็คือ ไพ่ ต้องการจะบอกคุณว่าคุณเหนื่อยแน่ ผมไม่ คือคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ ผมไม่รู้นะว่าคุณไปดูดวงกับหมอดูท่านอื่นหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่ายังไงกับชีวิตคู่ของคุณแต่ ไพ่ของผมบอกแบบนี้ว่าคุณเหนื่อยแน่ๆผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรอะไร แต่มันต้องมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า ไพ่ใบนี้มันหมายมันหมายความว่าทั้งสองทั้งสองอย่างทั้งเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ แต่เราอึดต้องอึดหรือใช้คำว่าต้องอึดไม่ใช่อึดถึกทนอย่างเดียวนะใช้คำว่าต้องอาจจะใช้คำว่าต้องจำเป็นต้องอึดถึกทนไม่ว่าจะเป็นทางกายทางทางใจหรือทางกาย มันได้ทุกอย่าง แต่ที่แน่ๆเราต้องอึดถึกทน คำว่าอึดถึกทนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีอุปสรรคเข้ามาใช่ไหมเออ คำว่าอึดถึกทนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีอุปสรรคเข้ามา แล้วก็มีปัญหาเข้ามา หรือมีสิ่งใดๆก็ตามที่เราต้องฟันฝ่า เพราะฉะนั้นมันมีแน่ๆ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจากเนี้ยโดยภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกับชีวิตคุณในทางที่ ในที่ทางความเป็นจริง แต่ไพ่มันเตือนแล้วว่า คือคือคือคุณต้องการไพ่เตือนสติ ต้องการไพ่ชี้แนะ แต่มันได้ไพ่คำเตือน คือถ้าคือถ้าสมมตินะ สมมติว่า หยิบไพ่คำเตือนเนี่ยแล้วมันได้ไพ่ดีเนี่ยเออเราก็สบายใจว่าอนาคตอาจจะเราอาจจะมองโลกในแง่ดี อาจจะเจอสิ่งดีๆ อาจจะรู้สึกว่าเออผ่อนคลายไม่เป็นไร อะไรที่มันเกิดขึ้นก็ปล่อยผ่านมันไปไม่ต้องสนใจทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีให้ดีที่สุดในในฐานะภรรยา ในฐานะแม่ของลูก ในฐานะเอ่อผู้หญิงที่เป็นที่รักของเขาอย่างเงี้ยเออทำหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดก็พอ ไม่ว่าเขาจะแย่ขนาดไหนหรือว่าเขาจะมีอะไรซับซ้อนขนาดไหนหรือว่าเขาจะอะไรขนาดไหน เราไม่ต้องสนใจ เราสนใจแค่ตัวเราเองพอว่าเราทำหน้าที่เต็มที่แล้ว เมื่อวันใดวันหนึ่งเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา เราจะได้ไม่ต้องเสียใจ เพราะเราไม่บกพร่องอะไรเลย อ่ะใช่ไหมเราก็ไม่รู้เราควบคุมชีวิตคนอื่นไม่ได้ เราควบคุมความคิดคนอื่นคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ว่า เราได้ทำหน้าที่แฟน ภรรยา แม่ของลูกที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันไม่บกพร่อง ฉันไม่ผิดแน่นอน พูดได้เต็มปากว่าฉันไม่ผิด เพราะว่าฉันทำหน้าที่ของฉันเต็มที่แล้ว อืม และสิ่งเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเรา คือไพ่ใบนี้ก็บอกถูกแล้วว่า สิ่งที่เราทำพยายามทำเนี่ย บางทีเนี่ย เราทำเต็มที่แล้ว แต่เราได้รับสิ่งที่ตอบกลับมา ไม่เต็มที่กับเรา มันก็เหมือนเราได้รับความกดดันทางจิตใจ ทางความรู้สึก แต่เราก็ต้องสู้ เพราะเราปฏิบัติตามหน้าที่ของเราต่อไป โดยที่ว่าบางทีเนี่ยเราเจอเรื่องแย่ๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่เราก็ต้องฝืนทน เพราะหน้าที่ของเราคือแม่ หน้าที่ของเราคือเมีย หน้าที่ของเราคือคนที่อยู่ในครอบครัว ที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน มันต้องเจอเรื่อง มันต้องเจอเรื่องเหล่านี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่มันต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ผมไม่ได้พูดให้คุณใจเสียนะ คือ คือคุณไม่ต้องเชื่อผม บอกแล้วว่า เคยบอกแล้วว่าถ้าไพ่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าไพ่ดีๆเนี่ย เอาไปเลยแบบทำใจให้สบาย ทำจิตใจให้แจ่มใส ไพ่ไม่ดีไม่ต้องไปเชื่อมัน แต่เมื่อไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ เมื่อไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ มันก็เหมือนว่าการเตือนสติบางอย่าง ให้เรารู้ว่าเราต้องเจออะไร เพราะถ้า อ่ะ สมมุตินะ เพราะถ้าสมมุติว่า ณ ตอนนี้คุณกำลังสร้างครอบครัวกัน แล้วคุณมีความสุข ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ ไม่มีเรื่องซ่อนเร้น ไม่มีเรื่องอะไรปิดบังจากแฟนของคุณ หรือจากสามีของคุณ คุณคงไม่มาดูดวง ใช่ไหม โปร่งใสสบายใจ จะมาดูดวงทำไมให้เสียดายตังค์ ใช่ไหม เออ ฉันก็ใช้ชีวิตกับแฟนฉันไป สร้างครอบครัวกันต่อไป จะมาเสียตังค์ให้หมอดูทำไมใช่ไหม เพราะมันต้องมีเรื่องให้เรากังวล เราถึงต้องมาดูดวง หรือว่าเราดูดวงเพื่อเช็คความ เช็คความชัวร์ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ ไพ่ใบนี้มันขึ้นมา มันก็เหมือนกับการเตือนบางอย่าง เพราะฉะนั้นไพ่มันเตือนสติเราแล้ว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคู่เราจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ <coughs> มันทำนายได้ในระยะสั้นๆ อย่างน้อยใน สามสี่ เดือนเนี้ย อย่างน้อยใน สามสี่ เดือนเนี้ย ใน สามสี่ เดือนเนี้ย ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเพื่อเตือนให้คุณรู้สึก ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้คุณเตรียมตั้งรับ แต่ก็โชคดีที่ว่าไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ร้าย สู้จนชนะได้ อืม อย่างน้อยใน สามสี่ เดือนนี้นะครับ อ่า ดูไพ่ภาพรวมสิ ภาพรวมความรักของคุณทั้งหมด ที่มีอยู่กับผู้ชายคนนี้ ภาพรวมความรักของคุณทั้งหมด ที่เป็นไปกับแฟนของคุณคนนี้ หรือสามีของของคุณคนนี้ ในช่วง สามสี่ เดือนนี้นะครับ ได้ไพ่สามใบนี้เป็นไพ่ดีหมดเลยนะครับ เป็นไพ่ดีหมดเลย แจ๋วเลยค่อยชั่ว ย้ำอีกทีนะ ว่าแค่ในช่วง สามสี่ เดือนนี้เท่านั้น ไม่ได้การันตีถึงอนาคต